สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันทุกวันอาทิตย์ ซึ่งจะเป็น EP ที่ 4 แล้วกับผมดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน และสวัสดีค่ะพี่ต่าย เจี๊ยบ ผู้หญิงผู้ซึ่งหลงใหลในเรื่องไอทีเป็นอย่างมาก พร้อมร่วมพูดคุยเรื่องราวน่าตื่นเต้นในโลกเทคโนโลยีกับคุณผู้ฟังแล้วค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ที่กำลังเป็น Talk of the Town ในวงการไอทีมาฝากกันครับ โดยเฉพาะเรื่องของยักษ์ใหญ่ที่พวกเราคุ้นเคยกันดีอย่าง Google นั่นเองครับ
เกริ่นมาขนาดนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะพี่ต่าย ได้ยินมาแว่วๆว่า Google กำลังเจอมรสุมครั้งใหญ่เลยเหรอคะ Sound effect นิดนึงค่ะ
ใช่เลยครับเจี๊ยบ ล่าสุด Google ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ากำลังเจอกับวิกฤตครั้งสำคัญเลยครับ เพราะ Google Search ที่เป็นเหมือนหัวใจหลักกำลังได้รับความนิยมน้อยลง สังเกตจากส่วนแบ่งการตลาดทั่วโลก ลดลงต่ำกว่า 90%เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 10 ปีเลยทีเดียวครับ
โอ้โห ต่ำกว่า 90%นี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับ Google ทั้งๆที่เป็นเจ้าตลาดมาตลอด แล้วตัวเลขที่ว่านี่มันลดลงไปขนาดไหนคะ พอจะมีข้อมูลไหมคะ
มีครับ จากข้อมูลช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2024 นะครับ เดือนตุลาคมส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 89.34%ครับ เดือนพฤศจิกายนขยับขึ้นมาหน่อยที่ 89.99%แต่เดือนธันวาคมก็ลดลงไปเหลือ 89.75%ครับ และที่น่าสนใจคือพอมาต้นปีนี้นะฮะหมายถึงต้นปีที่ข้อมูลถูกเปิดเผยนะฮะ เดือนมกราคมอยู่ที่ประมาณ 89.62%กุมภาพันธ์ 89.75%แต่พอมาเดือนมีนาคมนี่สิครับ ลดลงไปเหลือประมาณ 87.06%เท่านั้นเอง
น่าตกใจมากเลยค่ะพี่ต่าย ปกติเวลาเราจะหาอะไรก็ Google ตลอดเลยนะคะ แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ส่วนแบ่งการตลาดลดลงขนาดนี้ล่ะคะ
หลักๆ เลยก็คือการแข่งขันที่เพิ่มสูงขึ้นจาก AI Chatbot ครับ เพราะพวกนี้สามารถให้คำตอบได้ตรงและรวดเร็วกว่า ลดความจำเป็นในการคลิกเข้าไปยังเว็บไซต์ต่างๆ คู่แข่งคนสำคัญก็คือ Bing ของ Microsoft ที่มี AI อยู่เบื้องหลัง ตอนนี้มีส่วนแบ่งการตลาดทั่วโลกประมาณ 6-9%ถือเป็นอันดับ 2 รองจาก Google เลยครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ อย่าง ChatGPT นี่ก็มาแรงมากๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ChatGPT นี่เคยทำลายสถิติ มีผู้ใช้บริการทะลุ 1 ล้านคนในเวลาเพียง 5 วันหลังเปิดตัวด้วยนะครับ แถม OpenAI ซึ่งเป็นเจ้าของยังเคยเปิดเผยว่า ChatGPT มีผู้ใช้งานรายสัปดาห์สูงถึง 400 ล้านคนเลยทีเดียวครับ
เยอะมากจริง ๆ ค่ะ แล้วมีปัจจัยอื่น ๆ อีกไหมคะ นอกจากการแข่งขันจาก AI Chatbot
อีกปัจจัยก็คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของผู้ใช้งานครับ โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z ที่หันไปใช้ TikTok ในการค้นหาข้อมูลเพิ่มขึ้นถึง 40%เมื่อเทียบกับ Google Search ครับ เดี๋ยวนี้อยากหาอะไรก็ไถ TikTok ดูกันแล้วครับ
จริงด้วยค่ะพี่ต่าย เพื่อนๆ น้องๆ เจี๊ยบก็เป็นแบบนั้นกันเยอะเลยค่ะ แล้วแบบนี้ Google เขามีแผนจะรับมือยังไงบ้างคะ ยักษ์ใหญ่ล้มยากน่าจะมีไม้เด็ดออกมาใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ Google ไม่ได้นิ่งนอนใจแน่นอน ล่าสุดในงาน Google I/O ซึ่งในข้อมูลระบุเป็นปี 2018 นะฮะ แต่อาจหมายถึงงานล่าสุดก่อนเปิดเผยข้อมูลนี้นะครับ Google ได้ประกาศศึกครั้งใหญ่ พร้อมนำ AI เข้ามาเป็นหัวใจสำคัญในสนามรบ Search Engine ครั้งนี้ครับ
มาแล้ว AI นี่เองที่จะเป็นอาวุธสำคัญของ Google แล้วเขาจะนำ AI มาปรับใช้อะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ไฮไลท์เด็ดเลยก็คือ Google เตรียมเปิดตัว AI Mode ใน Google Search ครับ ที่จะเข้ามาช่วยสรุปข้อมูลจากแหล่งต่างๆ พร้อมกับอ้างอิงที่มาให้เราได้เลยแบบเบ็ดเสร็จ จากเดิมที่เราต้องคลิกเข้าไปอ่านทีละลิงก์ ตอนนี้ AI Mode จะทำให้เราไม่ต้องคลิกเข้าไปในเว็บไซต์เหล่านั้นแล้วครับ
ว้าว อันนี้น่าจะสะดวกสบายขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ มีอะไรอีกไหมคะที่เกี่ยวกับ AI Mode
มีฟีเจอร์ที่เจี๊ยบน่าจะชอบมากเลยครับ คือฟีเจอร์ Try On ที่อยู่ใน AI Mode นี่แหละครับ Google จะเปิดให้เราลองเสื้อผ้าจากแบรนด์ที่เราอยากได้ผ่าน AI ได้เลย ก่อนตัดสินใจซื้อจริง
กรี๊ด อันนี้ถูกใจสายช้อปปิ้งอย่างเจี๊ยบมากเลยค่ะพี่ต่าย ล้ำสุดไปเลยค่ะ
<laughs> ยังไม่หมดนะครับ ยังมีฟีเจอร์ Seasonic หรืออาจหมายถึงฟีเจอร์ See and Ask ที่เชื่อมโยงกับ Project Astra ในภายหลัง ที่ผู้ใช้สามารถพูดคุยกับ Search Engine เกี่ยวกับสิ่งที่เห็นแบบ Real Time ผ่านกล้องของตัวเองได้เลยครับ
โห เหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะติดตัวเลยนะคะเนี่ย แล้วนอกจากเรื่อง Search แล้ว AI ของ Google อย่าง Gemini มีการพัฒนาอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างคะพี่ต่าย
Google ได้พัฒนา Gemini 2.5 Pro ให้มีความฉลาดมากยิ่งขึ้นครับ มีโหมด Deep Research หรือการหาข้อมูลแบบลึกและเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น มีโหมดแปลภาษาแบบ Real Time ตอนประชุมผ่านกล้องใน Google Meet และที่น่าทึ่งอีกอย่างก็คือ Veo หรือในข้อมูลใช้คำว่า Veo 3 ซึ่งเป็นโมเดลการสร้างวิดีโอที่มีเสียงได้ด้วย AI ตามความต้องการของเราเพียงแค่เขียน prompt เป็นข้อความหรือใส่รูปภาพเข้าไปครับ
ครบเครื่องมาก ๆ เลยค่ะ แต่เหมือนเคยได้ยินมาว่าแอปพลิเคชัน Gemini บนสมาร์ทโฟน ยังตามหลังคู่แข่งพอสมควรเลยใช่ไหมคะพี่ต่าย
ใช่ครับ มีข้อมูลว่าการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Gemini บนสมาร์ทโฟนอยู่ที่อันดับ 54 หรือประมาณ 106 ล้านครั้ง ในขณะที่ ChatGPT อยู่อันดับ 4 หรือดาวน์โหลดประมาณ 456 ล้านครั้งครับ ตรงนี้ Google ก็คงต้องเร่งพัฒนาต่อไป
แล้วแผนในอนาคตของ Google ล่ะคะ มีอะไรที่น่าจับตามองอีกบ้างไหมคะพี่ต่าย
ในอนาคต Google เตรียมจะเปิดตัวฟีเจอร์ Google Dream ที่จะร่วมมือกับ HP ในการพัฒนาระบบวิดีโอคอลให้เสมือนกับการที่เรานั่งคุยกับคนจริง ๆ เลยครับ รวมถึง Google Glass ในโปรเจกต์ Android XR ที่จะทำงานร่วมกับ Gemini ในรูปแบบถามตอบผ่านกล้องและได้ยินเสียงอีกด้วยครับ
ฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟเลยนะคะ แล้วสำหรับการลงทุนใน AI ทั้งหมดนี้ Google ทุ่มเงินลงทุนไปเยอะไหมคะ
Alphabet บริษัทแม่ของ Google ประกาศว่าจะใช้งบลงทุนกว่า 75,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นงบที่สูงกว่าที่ Wall Street คาดการไว้ถึง 27%ตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นว่า Alphabet มีความเชื่อมั่นในเทคโนโลยี AI ที่จะก้าวเข้ามาเป็นอนาคตของบริษัทอย่างมากครับ
สมกับเป็นยักษ์ใหญ่จริง ๆ ค่ะ ถึงแม้จะเจอความท้าทาย แต่ Google ก็มีประวัติศาสตร์และผลงานที่แข็งแกร่งมาตลอดเกือบ 25 ปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Search ที่เราคุ้นเคย ระบบปฏิบัติการ Android ที่มีผู้ใช้มากที่สุดในโลก Google Maps YouTube Gmail และอีกมากมายเลยค่ะ
ถูกต้องครับ การปรับตัวครั้งใหญ่นี้ของ Google เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งสำคัญ ซึ่งผลลัพธ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไร และ Google จะยังคงเป็นเจ้าตลาดในตลาด Search Engine ได้อยู่หรือไม่ เราก็ต้องมาจับตารอดูกันต่อไปครับ
วันนี้ข้อมูลเข้มข้นจุใจมากเลยค่ะพี่ต่าย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่นำเรื่องราวดีๆ และน่าติดตามแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ
ยินดีเสมอครับเจี๊ยบ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งสาระความรู้และความเพลิดเพลินไปพร้อม ๆ กันนะครับ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Tech Talk กับต่ายและเจี๊ยบก็หมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับเรื่องราวไอทีที่น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ